สวัสดีครับ วันนี้นะครับ โจ๊กเมืองเสนะครับ EP 3 นะครับ EP ต่อมานะครับ วันนี้ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วนะครับ ผมได้ทำการนะครับ ประกอบชุดหน้าขึ้นมาเรียบร้อย นี่ครับ สภาพก็อย่างที่เห็นนะครับ อะไรก็อาจจะไม่เทพนะครับ เพราะว่าเป็นอะไรหลักร้อยนะครับ ไม่ได้ใส่ของแพงนะครับทำแค่พอขี่ได้นะครับ ไปตลาดนะครับ นี่แหละครับ สภาพก็อย่างที่เห็นนะครับ ชุดหน้าก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวให้ดูรอบๆนะครับ ปั๊มนะครับนี่ครับปั๊มธรรมดานิชชินธรรมดานะครับ ของเวฟ110นะครับ แค่เปลี่ยนขาจับใหม่นะครับ เปลี่ยนขาจับ เป็นของโซนิกนะครับ ตัวนี้ แต่ตัวนี้เป็นของเวฟ110 i โลครับ โลล้อวงล้อนะครับ บันไซนะครับ ของถูกๆนะครับ ราคาก็500 บาทนะครับ คู่นี้ หน้าหลัง ปั๊มตัวนี้ก็อยู่ประมาณ350 บาทนะครับ ขาจับก็อยู่ประมาณ200นะครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณ450นะครับ แล้วแต่ร้านนะครับ ชุดสีนะครับ เบิกมาใหม่นะครับ แต่เป็นของเทียมนะครับ นี่แหละครับชุดสีของผม แต่เป็นของเทียม ราคาก็อยู่ประมาณ 1,300 บาท 1,400 บาทนะครับ นี่นะครับ ยังไม่ได้เช็ดนะครับ ยังไม่ได้ลูบเลย เพิ่งมาถึงก็ใส่เลยอันนี้ก็จะเป็นดุมนะครับ ดุมก็จะเป็นดุมตลาดทั่วไปนะครับ กึ่งเงา หรือดุมกระจกนะครับ ที่เรียกกันง่ายๆตัวนี้ก็ยังไม่ได้เช็ดข้างนี้นะครับ สถานะนะครับ ตอนนี้ก็รออะไรอย่างเดียวนะครับ ทุนน้อยนะครับ ค่อยๆสร้างนะครับ นี่ครับ ก็จะเหลือเปลี่ยนดิสเบรกใหม่นะครับ จานดิสเบรก แล้วก็หม้อน้ำนะครับ ผมก็จะไปใส่ของ CBR นะครับ แล้วก็เก็บสีเครื่องนะครับ แต่ตอนนี้รอสวิงอาร์มนะครับที่นำไปชุบนะครับ ให้กลับมาประกอบเป็นรถนะครับให้เรียบร้อยนะครับ ก็คือค่อยจะนำเครื่องนะครับ ไปทำการยิงทรายนะครับเก็บรายละเอียดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่ามันจะเนียบแค่ไหนนะครับแต่ตอนนี้นะครับยังมีคราบนะครับคราบน้ำมันนะครับ ขออภัยด้วยนะครับถ้าภาพไม่ชัดเจนนะครับเพราะว่าถ่ายวิดีโอตอนกลางคืนนะครับ ตอนนี้ก็ยังมีคราบน้ำมันนะครับคราบ ต่างๆนะครับเศษดินนะครับ นี่ครับเครื่องมันเป็นสีทองนะครับคือมันจะไม่เข้ากับรถนะครับ สายนะครับก็จะทำการเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ แต่ทุนน้อยนะครับค่อยๆทำนะครับค่อยๆสร้างนะครับไม่รีบนะครับ แต่คิดว่าภายในอาทิตย์หน้านะครับ ได้ขับได้ขี่แน่นอนเดี๋ยวเราลองมาเทสกันว่าโซนิกเดิมๆอย่างนี้นะครับ มันจะวิ่งได้เท่าไหร่นะครับถึง100ไหม สเตอร์นะครับเก็บใหม่หมดนะครับ ของเก่านะครับอะไรมือสองนะครับ ยังมีนะครับเทียบ ยังไงนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับใครที่ยังตามหาอะไรโซนิกเดิมนะครับที่ผมก็มีนะครับ ชอบแบบไหนก็สกิดมา มีให้เลือกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระบอกโช้คหน้านะครับ แกนโช้คอย่างนี้ก็มีนะครับ เบาะก็จะทำการเก็บใหม่นะครับ คือรถที่ผมซื้อมานะครับในราคา 8,000 บาทนะครับคันนี้นะครับ คือสภาพมันก็จะ เหมือนรถเดิมๆทั่วไปนะครับแค่เปลี่ยนแค่ ชุดล้อใหม่นะครับ ตอนที่ซื้อมานะครับแล้วก็ รถคันนี้ตอนที่ซื้อมานะครับขี่ไม่ได้นะครับคือ หม้อน้ำ มีปัญหานะครับชุดน้ำนะครับคือฝาสูบโก่งนะครับน้ำลงเครื่องนะครับเติมน้ำลงไปแล้วสตาร์ทไม่ติดนะครับ เขาได้ขายให้ผมนะครับในราคา 8,000 บาทแต่ตอนนี้นะครับผมได้ไปเช็คฝาเรียบร้อยนะครับคือทำเครื่องให้มันใช้ได้นะครับ เรียบร้อย เครื่องก็ปกติดีนะครับตอนนี้สตาร์ทติดขี่ได้ธรรมดาปกติ แต่ยังไม่ทำอะไรนะครับแค่เดิมๆนะครับรถยังเดิมๆสภาพเครื่องก็ยัง อย่างที่เห็นนะครับไม่ได้ยืดไม่ได้ชักไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ เดิมๆ แค่ตอนนี้มาลงอะไรก่อนนะครับ แล้วสภาพเครื่องค่อยว่ากันทีหลังนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเรามาชมใน EP ต่อไปนะครับว่า มันจะจบแบบไหนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับขอบคุณครับ